สวัสดีครับจับจุดเทรดวันนี้จะมาอธิบาย tool กับชาร์ตทองนะครับ ว่าสิ่งหนึ่งตอนนี้ก่อนจะใช้ tool ที่ว่าสิ่งหนึ่งเรามาดูก่อนว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องระวังทองนะครับ ผมยกอย่างเช่น เวลาเราเปิด day ใช่ปะสิ่งหนึ่งเวลาท่านต้องระวังทองอย่างอย่างตัวนี้เป็นชาร์ต เอ็ม ที ห้า นะครับ day ใช่ปะ เราดูอย่างเงี้ย day มันจะเริ่มต้นที่ศูนย์ศูนย์อย่างวันเนี้ย ผมจะเทียบไปดู อันนี้ก็ศูนย์ศูนย์กันเทียบไปศูนย์เวลาศูนย์ศูนย์อ่ะ เราลองมาดูที่หนึ่งชั่วโมงเห็นปะ คุณดูที่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นปะ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นปะ สังเกตดูนั่นหมายความว่ามันอ่า คุณดูทองเริ่มต้นที่เท่าไหร่ทองเริ่มต้นที่ตลาดที่ ตลาดเริ่มที่เห็นปะศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยทองเริ่มต้นที่ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์นะ แต่ถ้าเป็นค่าเงินเริ่มต้นที่เริ่มต้นวันที่ศูนย์ศูนย์ใช่ปะ มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์มันมีผลเวลาท่านวิเคราะห์ price ใช่ป่ะเวลาท่านวิเคราะห์ price ท่านเห็นว่าทองเนี่ยทองกับถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อิงเวลาเดียวกันคือ กับเงินใช่ป่ะดังนั้นจะเห็นว่าเวลาผม correlate ผมแนะนำให้ท่านแบบอ่าเนื่องจาก structure มันคล้ายกันแล้วก็ time มันก็จะพร้อมกันใช่ป่ะผมก็จะ correlate ทองกับค่าเงินเป็นหลักในการเทรดใช่ป่ะ นี่นี่นี่ท่านต้องระวังยกตัวอย่างเช่นผมยกอย่างเช่นผม correlate อ่ะยกอย่างเช่น tool ตัวนี้ ผมยกอย่างเช่นทองอ่ะผมยกอย่างเช่นทองตัวนี้ นี่อย่างเช่นทองถ้าเราตีตัวนี้ ตีตีตัวนี้ครับหน่อยตีตัวนี้วันที่สามนะ เราตีตัวนี้วันที่สามยกอย่างเราตีอย่างวันนี้เราตีอย่างวันนี้เราตี range วันนี้ ผมตัวเลนตีเลนวันนี้อ่าวันนี้เราตีเลนวันนี้อ่าตีเลนวันนี้ ตีเลนวันนี้ผม mark ตัวนี้เป็นวันที่สาม mark ให้เป็นวันเดียวก่อน mark เป็นวันเดียวก่อน mark ให้เป็นวันเดียวก่อนวันที่สาม อ่าปกติทั่วไปปกติทั่วไป ปกติทั่วไปสมมติว่าอย่างตัวนี้ผมเขียนเนี่ยมันไม่แก่มันมันเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมมันเริ่มต้นใหม่ ตัวนี้ลองลองดูตัวนี้สมมติว่าตัวนี้มันจะมี tool ผมจะมันจะมีตัวนี้เข้ามาประกอบไหมปะ tool ผมจะมี auto time สำหรับ ทองกับเงินที่ โหมดในโหมด week กับ day ใช่ปะ ลองปิดตัวนี้ดูครับเพราะปิดตัวนี้ที่ผมอธิบายเมื่อกี้มันต่างกันยังไงนะครับลองปิดตัวนี้ดู ไม่ให้มันปรับลองปิดตัวนี้ดูนะครับ ลองปิดตัวนี้อ่ะลองผมลองสร้างใหม่นะครับ ผมลองสร้างใหม่ลบทิ้งไปตัวตัวนี้ผมลบทิ้งไป ผมสร้างใหม่เอาตีขึ้นมาใหญ่ๆผมสร้างใหม่ ผมสร้างใหม่อย่างตัวนี้ผมสร้างใหม่อย่างตัวนี้ ตัวนี้ผมสร้างใหม่อย่างตัวนี้เป็น range คุณเห็นไหมว่าเวลามันตีตัวนี้เวลาตีตัวนี้ป่ะเราดูอย่างที่ตัวนี้ คุณเห็นไหมว่าตีตัวนี้ตีตัวนี้มันเป็นศูนย์ศูนย์นะป่ะ เซิร์ฟเวอร์มันเป็นศูนย์ศูนย์ แต่เวลาคุณเปิด day ของหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ เปิด day ของหนึ่งชั่วโมงมันจะมาอ่านเวลาก่อนหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะนี่คือปัญหาแต่ตัวนี้ตัวนี้ผม fix ให้ท่าน คือ tool ตัวนี้ tool ผมจะแก้ตัวนี้เพื่อให้ท่านวิเคราะห์ได้ price ให้ท่านได้ดีใช่ป่ะ ถ้าท่านใส่ tool ผมตัวนี้เข้าไปท่านก็หมดปัญหาอย่างนี้มันก็จะอะไรเข้า เวลาตัวนี้นี่คือ ที่ผมใส่เข้าไปมันก็จะทำให้ท่านเขาเรียกว่าหา ตำแหน่ง time time ในการเทียบอย่างเช่นตัวนี้เวลาผมเทียบจะโอ้โหเทียบอย่างเช่นเตงเงี้ย ผมเทียบอย่างเงี้ยผมเทียบอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราวิเคราะห์ง่ายโดยเฉพาะเรื่องของ range เพราะเราเวลาเราวิเคราะห์ range ใช่ป่ะ range เราต้องการ range หนึ่งเราต้องการอย่างเช่นตัวนี้ผมต้องการ range ตัวนี้ ผมต้องการ range ตัวนี้อ่ะอย่าง range ตัวนี้ อย่าง range ตัวนี้ผมต้องการเป็น range day ทำไง range day ตัวนี้วิธีการเบื้องต้นง่าย range day อย่างเงี้ยมันก็จะมี range ผมตัวนี้ range ผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในวิดีโอต่อไป range ผมตัวนี้มันจะมีสองส่วน หรือแค่นั้นคือส่วนแรกก็จะเป็น range high range low ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ range high range low ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ มันจะมี range high range low ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม ใน range high range low ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมกับ range high range low ที่เป็น เส้น horizon ray เส้น horizon ray คือใช้ trend line เส้นลายแต่ล่างเนี้ยเส้น horizon ray มันจะ mark คู่เดี๋ยวผมอธิบายละเอียดต่อไปหรือวิดีโอก่อนนี้ผมอธิบายแล้วแต่วิดีโอนี้ที่ต้องการเวลาท่านวิเคราะห์ทองท่านต้องให้ความสำคัญเรื่อง time หนึ่งจะแบบเวลา day กับ week time หนึ่งมันจะคุณต้องการบวกเพิ่มหนึ่งชั่วโมงนี้มันก็จะตรงเวลาท่านดูแท่งเทียนของ time frame ตั้งแต่ หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปท่านจะได้เวลาตรงในกรอบที่ท่านต้องการนะครับอย่าง tool ตัวนี้อย่างอย่างตัวนี้อย่างเมื่อกี้ผมใช้ตัวนี้ผมต้องผมเพิ่มโหมดตัวนี้เข้าไป auto high low ตอนนี้ไม่มีโหมด auto high ไม่ได้ใช้โหมด auto high low สมมติว่าอย่างเมื่อกี้ผมต้องอิงแท่งเทียนใช่ป่ะ มันจะมีโหมด no auto range เอส แอล แล้วก็ auto high low แบบ basing คืออิงแท่งเทียน time หนึ่งแล้วก็ auto auto อาร์ เอช แอล basing range ใช่ป่ะอย่างเช่นตัวนี้ basing แท่งเทียน basing แท่งเทียนมันก็จะอิงตัวนี้เวลาอิงตัวนี้มันก็จะอิงตัวนี้ high low อิงตัวนี้ดังนั้น เวลาเราเทียบอย่างเงี้ยข้อดีของการลักษณะนี้คืออะไรข้อดีลักษณะนี้สมมุติว่าท่านตีกรอบ day สมมุติว่าผมตีกรอบ day อย่างเงี้ย ผมตีกรอบ day อย่างเงี้ยผมต้องการดู day นี้ ผมต้องการดู day นี้ใช่ปะดู day นี้ คุณดู day day วันเนี้ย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 ผมต้องการดู day วันเนี้ย ผมต้องการดู day วันนี้คุณเห็นไหม day วันเนี้ย ใน day วันนี้คุณเห็นไหม day วันนี้เราถ้าเราดู day อย่างเงี้ย คุณเห็นว่าถ้าคุณวิเคราะห์ป่ะถ้าคุณเห็นว่าเนี่ย ราคา take high day ตัวนี้ปิดล่างใช่ป่ะมาด้วยสมมติว่าถ้า accumulate แล้วก็อย่างเงี้ย เอ เอ็ม ดี ใช่ป่ะดังนั้น day ตัวนี้ break low ตัวนี้ป่ะ day ตัวนี้ break low ตัวนี้ป่ะ break low ตัวนี้ break low ตัวนี้ break low ตัวนี้พอ day ตัวนี้มันก็จะเทรดง่ายใช่ป่ะนี่นี่คือ concept ตัวที่ว่าทำไมเรามีโหมดอิง อิงตัวนี้ป่ะแต่ตรงหนึ่งที่ผมเพิ่งไปตรงเวลาตัวนี้ป่ะเวลาเนี่ยมันก็จะตรงใช่ป่ะเวลามันก็จะตรงใช่ป่ะเวลามันก็จะตรง แต่ถ้าไม่ได้ปรับเวลาเข้าไปมันก็จะ ตีตรงนี้ กับตีตรงนี้ใช่ป่ะบางทีมันอาจจะเวลาเราดูใน time frame ย่อย เราดูใน time frame ย่อยเราก็อาจจะพลาดได้นี่คือ นี่คือเวลาเวลาที่เป็นคู่ทองกับคู่เงิน เวลาเราดูชาร์ตใช่ป่ะเวลาเราดูชาร์ตเราจะเห็นว่าเราเราต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะแต่เวลาเราตีแท่งเทียนเนี่ย เวลาเรามองมองโดยเฉพาะมอง มอง flow เด้อใช่ป่ะเวลาเรามอง flow เด้อเพราะบางทีเราไม่ได้ mark ตัวนี้ บางทีเราไม่ได้อย่างเช่นโหมด day เราไม่ได้กดแสดงแสดงตัวนี้เนี่ยแสดงตัวเนี้ย แสดงตัวเนี้ย เราไม่ได้กดแสดงตัว ตัวเนี้ยอ่าเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้แบ่งแต่ละวันเนี่ยใช่ป่ะเราไม่กดแบ่งแต่ละวันเงี้ยมันก็จะทำให้เราพลาดได้ใช่ป่ะ แต่ tool ตัวนี้มัน fix ตัวนี้ท่านดังนั้น คุณไม่ต้องไปกังวลตัวนี้ คุณจะเปิดตัวนี้ คุณจะเปิดตัวนี้หรือไม่ปิดตัวนี้ คุณก็ได้ตำแหน่งที่สมบูรณ์ในตามที่คุณต้องการวิเคราะห์อย่างผมผมใช้ยังไงอย่างผมผมใช้อย่างนี้ป่ะ พอ range ตัวนี้ผม mark อย่างนี้ป่ะ range ตัวนี้ผม mark เงี้ยผม mark เงี้ยอย่างทฤษฎี range ใช่ป่ะเราเห็น high low ตรงนี้ป่ะ high low ไหมคุณในนี้ premium discount ใช่ป่ะเพราะ premium discount คุณไหมนี่ราคาเบรกใช่ป่ะ เบรกตัวนี้ตัวนี้ก็กลายเป็น swap จุดแรกที่เราควรจะโฟกัสใช่ป่ะ จุดที่สองอยู่ตรงนี้ จุดที่สองอยู่ตรงนี้ จุดที่สามอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ดังนั้นเราก็ดู price action ประกอบใช่ป่ะแล้วเราอ่าน liquidity ป่ะตอนนี้มี liquidity หรือ liquidity อยู่ตรงนี้ ราคา order pairing อยู่ตรงนี้โอกาสที่ลงมาได้แล้วก็ตรงไหนแล้วก็ดู time frame ใหญ่ประกอบอย่างนี้ แต่ไอ้วิดีโอเนี้ยต้องการโฟกัสให้โฟกัสหรือให้ใส่ใจเรื่อง time ของ time ของทองกับเงินนะครับ อย่าลืมกดแล้วก็แชร์ไปเราติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ